กำแพงเพชรยังมีหวัง แห่ขอโชคเจ้าแม่โพธิ์ทองสุดเฮี้ยน ไม่ผิดหวังได้เลขชุดเดียวเน้นๆ ชัดๆ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงเช้าของวันอังคาร ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกห้า สำหรับแนวทางนี้คลิปนี้ถือเป็นอีกชุด ที่พี่น้องชาวกำแพงเพชรเขายังมีหวัง แห่รวมตัวกันมาขอเลขต้นโพเฮียน สุดฮือฮาได้เลขชุดเดียวเน้นๆชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวข่าวล่าสุดสดๆร้อนๆที่เพิ่งมีการเปิดเผยเรื่องราวของพี่น้อง ในละแวกใกล้เคียงวัดอุเบกขาราม หมู่สาม ตำบลหัวถนน อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ที่ต่างมีความหวังรวมตัวกันกลับมาขอโชคขอลาภ ณ บริเวณศาลเจ้าแม่เพชรโพธิ์ทอง ศาลเก่าแก่อายุราว สามสิบ ปี ที่มีเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับความเฮี้ยนและความปัง ดังนั้นจึงถือเป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งสถานที่ที่คนในพื้นที่ให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะจากการรวมตัวกันมาเสี่ยงขอเลขของคนในพื้นที่ เขาบอกว่างวดนี้ได้เลขธูปมงคลสุดสวยชุดเดียวเน้นๆ ห้าหนึ่งแปด ชัดๆอีกรอบนะคะ ห้าหนึ่งแปด สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือโดนใจเลขชุดนี้ก็จัดกันไป ไม่ชอบก็ผ่าน ปังหรือไม่ปังไม่รู้ แต่คนในพื้นที่เขาจัดเต็มกันอย่างแน่นอน แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคล ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าป๊าสรรหามาฝากเพื่อนๆทุกคน ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆต้อนรับวันสงกรานต์กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊าด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ